มาแล้วมาแล้วข่าวใหม่จากฌกสอสมค่ะ สดสดร้อนร้อนเลยนะคะ นับจากนี้ไปอสสอสมที่จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกฌกสอสมจะต้องสมัครผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวใหม่ล่าสุดจากสมาคมฌกสอสมมาแจ้งให้ทราบค่ะ นั่นก็คือต่อจากนี้ไปอสสอสมที่ยังไม่สมัครสมาชิกฌกสอสมจะต้องสมัครผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ เดิมคือเคยสมัครด้วยระบบกระดาษค่ะ ต่อไปจะต้องสมัครในระบบออนไลน์เหมือนกับที่คู่สมรสและเจ้าหน้าที่เคยสมัครเลยนะคะ ทั้งนี้สมาคมทำไมถึงเปลี่ยนแปลงก็เพราะว่าจากการสมัครคู่สมรสและเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมา ปรากฏว่าได้ผลการดำเนินงานที่ดี ทางสมาคมได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดน้อยกว่าการส่งเอกสาร ดังนั้นคณะกรรมการก็เลยมีความประสงค์จะให้สมาชิกใหม่กลุ่มอสสอสม ซึ่งสมัครได้ตลอดปีนะคะ ให้สมัครผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้ทางคณะกรรมการรับรองค่ะ หลังจากการรับรองก็รอ 30 วันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวิธีการสมัครค่ะ อสสอสม ที่ประสงค์จะสมัครจะต้องไปติดต่อที่รพสตนะคะ คีย์ข้อมูลเข้าไปในระบบ แล้วก็ปริ้นเอกสารออกมา เซ็นชื่อผู้สมัคร แล้วก็เซ็นรับรองผู้รับผลประโยชน์ทุกคน แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องให้เอกสารทุกแผ่นด้วยนะคะสำหรับเอกสารใช้อะไรบ้างก็จะมีใบรับรองแพทย์ค่ะ ต้องเป็นจากหน่วยงานของรัฐเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารธกสเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำเนาหนังสือใบยินยอมให้หักเงินค่ะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ อีกอย่างที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านเป็นสมาชิก thaipsc.net แล้วก็มีฐานข้อมูลในสมาคมอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องส่งเอกสารนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีจะต้องแคปหน้าจอภาพถ่ายการเป็นอสมบนหน้าเว็บไซต์ thaipsc.net มาด้วยนะคะ รวมเป็น 6 อย่างนะคะ ซึ่งอย่างที่ 6 นี้ก็เฉพาะคนที่ยังไม่มีชื่อในฐานข้อมูลของสมาคมเท่านั้นนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเอกสารของผู้รับผลประโยชน์ค่ะ ซึ่งจะมี 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นธนาคารใดก็ได้นะคะสำหรับผู้รับผลประโยชน์ค่ะ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่รพสตคีย์ข้อมูลเสร็จ ก็จะปริ้นใบสมัครมาให้ผู้สมัครเซ็น แล้วก็เซ็นรับรองทายาทนะคะ หลังจากนั้นก็ถ่ายภาพเอกสารใบสมัครส่งเข้าไลน์ไปให้สมาคมนะคะสำหรับใบยินยอมให้หักเงินตัวจริง ก็เอาไปส่งที่ธนาคารธกสนะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆ ก็ส่งไปที่สมาคมตามที่อยู่นี้นะคะ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยชั้น 2 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข เลขที่ 88/44 หมู่ 4 ซอยสาธารณสุข 8 ถนนติวานนท์ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี รหัสไปรษณีย์ 11000 หรือ 11,000 นะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปอสสอสม สมัครผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ